เรียบร้อยใช่ไหมหนุ่ม
ครับ
เออ รถต้องติดป้ายทะเบียนนะ ทำให้มันถูกต้องนะหนุ่มมันไม่มีใครมายุ่งอะไรกับเราแล้วถ้ามันผิดมันก็จะต้องเป็นอย่างเงี้ย ดูสิเนี่ยทั้งทะเบียนทั้งท่อ เอกสารมายังหนุ่ม อ่าติดที่เรียบร้อย